น้ำยาฮะ ก่อนเลยฮะ ปืนปืนมีกระสุนไหมดูสิ ปืนไม่มีกระสุน มีกระสุนอยู่เจ็ดนัดในกระบอกหนึ่งโอเคได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะโอ้ยมีคนมาสร้างแคมป์ตรงข้ามกูแล้วอะไรเนี่ย เอ้ย มีคนมาสร้างสิ่งก่อสร้างตรงข้ามบ้านกู เฮียไม่โคตรไวเลย โคตรไวอ่ะโคตรไวเลยอ่ะ คือแบบตอนแรกผมไม่เห็นว่ามีใครอยู่ตรงนี้ด้วยแต่สักพักมีคนมาสร้างตรงนี้แล้วเอ้ยโชคดีผมปาดหน้าก่อนด้วยผมเอาฝั่งนู้นผมเอาทำเลฝั่งนู้นได้ แต่เขาเอาฝั่งนี้โอเคโอเค
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมาข้างๆอีกแล้ว
โคตรไวอ่ะโคตรไวเลย <laughs> โคตรไวอ่ะ <laughs> โคตรไวเลย เดี๋ยวเราจะฟาร์มของนะฮะก็อ่าวิ่งตาม quest เหลืองก่อนไหมเออ quest เหลือง quest เหลืองบอกไปทางไหนนะไปทางนู้นเนาะวิ่งตาม quest เหลืองก่อนแล้วกัน เขาก็มาไวดีเนาะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบหนึ่งดอกครับน้องสลิมอายากะขอบคุณครับ ชื่อน้องอะไรเนี่ยบ้านของหน้าตีเทอรี่เทอรี่อ่าเป็น protection stone ของเขา บ้านพี่เป็นไงบ้างอะดูดิ สร้างติดน้ำเลย <laughs> อยากได้หน้าไม้จังเลยอะคราฟหน้าไม้ก่อนได้ไหมสักหน่อยอะอยากได้หน้าไม้จริงๆนะ คราฟหน้าไม้ก่อนได้ไหม หน้าไม้คราฟตรงนี้ได้ป่าวะ
ง่าย
คราฟลูกดอกได้แต่คราฟหน้าไม้ไม่ได้โอเค ครับมีดบินอะมีดบินครับไงโอ้มีดบินต้องใช้ไอ้นี่ด้วยโอ้ใช้เยอะไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราต้องแวะไปที่ทะเลสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บน้ำเกลือมาทำเกลือนะครับ อืมเดี๋ยวต้องเก็บน้ำเกลือด้วยนะฮัลโหล เออมีน้ำเกลือมาครับเป็นเกลือเออ <coughs>
ไอ้สัตว์แม่งโผล่
ตัดไม้ก่อน ตอนนี้เราต้องฟาร์มทรัพยากรนะฮะก็มาดูที่ตรงนี้มีอะไรฮะทำ quest ครับ เฮ้ยยังยองสิคนหรือผี คนหรือผีคนโอเค แหม ต่างคนต่างระแวงอะคน หรือผี
You're back. You're back.
Mayflower?
Huh.
It might.
Interesting. You must be some.
So you're here to.
No. So really.
Look, I.
Yes, if you can. I'm afraid I don't.
โอเคครับคุย quest ฮะ
I got the ice.
Yes, the isotope in.
So, uh.
Oh, that's.
โอเคครับทีนี้เราก็ไปตาม quest เหลืองครับ quest เหลืองบอกว่าให้เรา equip Great Rift Anchor A แล้วก็โหลด Great Rift Anchor B นะฮะ เชื่อหมา โอ้หมาไม่อยากสู้กับหมาเลยเปลืองกระสุนปืนอ่ะ คือหมาต้องใช้ปืนยิงอ่ะตีเละไปชิดแม่งเราเสียเปรียบเต็มๆเลย เดินเดินหนีอย่างเดียวเดินหนีอย่างเดียว เดินหนีอย่างเดียวถ้าไปได้ก็ไม่สู้ เปลืองกระสุน อย่าไปสู้กับหมา เหนื่อย ไปปลดล็อก Anchor A Anchor B ฮะ หมานี่น่ารำคาญจริงๆเลยอย่าให้กูมีกระสุนปืนนะมึง โอเคครับตอนนี้เราขึ้นมาใกล้ๆพื้นที่ quest แล้วฮะ เคยเดินตาม quest เหลืองไป มีแคมป์คนอยู่ตรงนี้ด้วยวะ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนมาแบบมาเยอะๆมาเป็นฝูงเนี่ยเราก็สามารถสู้มอนได้สบายไงมันก็เหมือนกับพวกอันดอนอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาศัยเพื่อนให้เพื่อนยิงให้สบาย เราไม่ต้องยิงเอง อ่าโอเคยิงให้ตายสิวะ มาขอยัดยืมของหน่อย เออโอเคมาขอบคุณสำหรับอาวุธ เรียบร้อยคลิก เก็บของก่อน โอ้โห ไปเดินไป เรียบร้อยเคลียร์ ไปต่อฮะ ไปปีนชึบ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เออโอเคอะ ระยะประชิดนี่แหละ โอเคเก็บของครับ เขาเรียกว่าใช้อาวุธของศัตรูให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็เปิด ใส่กรีดลิฟต์นะฮะ ใส่แผ่นนี้เข้าไป กดกด F ค้างไว้ เรียบร้อย อู้กว่าจะผ่านได้ตึงพอสมควรฮิวสักหน่อยไหมกดหกปึ๊บ ฮิวเลือด โอเคตอนนี้ผมก็ฮิวเลือดเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราก็คือเราก็จะไปฝั่งฝั่งนู้นนะสีเหลือง แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะเอากล่องก่อนนะวิธีการเอากล่องก็คือกด F มา เสร็จแล้วก็ปาเข้าไป แบบนี้ บึ้ม เพื่อเข้าไปเอากล่องฮะ กด F ค้างไว้ครับ เก็บของ เรียบร้อย